สวัสดีบ้า จี ดี Game Delivery Present
โอเคเข้ามาข้างในแล้ว
โอ้โหทำไมบ้าน
ไอ้ผมอยู่หน้าบ้านลงมาเร็ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเอาจริงไหมเนี่ยพวกมึงยิงกันรถบ้านกูพังเลยเนี่ยโอ้โหผมอุตส่าห์จอดรถไปหน้าบ้านรถผมพังเลยอะ
ซุปเปอร์กันไหมยัง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านคุณบ้านแมนนี่หรูผมพวกเราอีกเราอีก
นั่นดิ
ซื้อมาเท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ย
หวยนั่นปะ
บ้านบ้านบ้านผมกับบ้านพี่นาคอยู่แล้วอยู่ด้วยกัน
สองแสนแปดครับ
เขาเป็น
กันด้วยกัน
สามีภรรยากันค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับเนี่ยบ้านหลังบ้านหลังนี้
สองแสนแปดครับ
ลงมาลงมาลงมา
ทำไมรู้สึกทำไมรู้สึก
ลงมาจากบ้านแล้วจอดรถรออยู่เนี่ย
อ้าวเหรอ
นี่ลงทางนี้
เอ๊ะว่าแต่เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าตรงนี้มันมีไฮหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีไฮเหรอ
สำรวจบ้านพี่แกแป๊บ
โอ้บ้านสวยบ้านสวย
โอ้
โซล่ารู้สึกว่าบ้านโซล่ารู้สึกเออที่นี่จะเออมีมันจะถึงจะหรูก็รู้สึกจะไม่มีไฮนะ
ไฮคืออะไรเหรอ
เอ่อออนไลน์ไฮแบบปล้น
ฮะ
จี ที เอ ออนไลน์ไฮไงฮะ
แล้วมันคืออะไร แล้วมันอยู่ในไหน
โอ้
สงสัยผมชินแล้ว
ขึ้นรถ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 รถขึ้นรถ
เดี๋ยวมีห้าคนนะฮะ
อืมลงก่อน
ห้าเหรอ
คุณกิฟหายไปไหน
สองคันสองคันมีรถตำรวจจอดตรงนู้นคันนึงเดี๋ยวผมเอาให้
คันคนละคันไปมานี่สาม
ผมขับคันนี้ด้วย
มานี่มานี่สองคน
ไปแล้ว
อันไหนเหรอ
เอ้ย
เอาชิบหายไปแล้ว
เอ้ยผมปล้นรถผมต้องปล้นรถตัวเองมาเองมาเดี๋ยวไอ้
นี่สดรถอะไรฮะ
ทุกคนตำรวจกันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ได้สองคน
ไปแล้วผมวิ่ง
คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้คันนี้ก็ได้ผมขับ
ไอีกฝั่ง
เดี๋ยวผมตามไปนะผมหนีตำรวจก่อน
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวทำไมฉันไม่เกี่ยวข้องจะติดดาวด้วยเฉย
มาทางนี้
เดี๋ยวทำไมเดี๋ยวทำไมผมไม่เกี่ยวข้องทำไมผมได้ดาวมันหนึ่งดวงเฉย
โซล่าไปหยิบรถไปจากไหน
หน้าบ้านหน้าบ้าน
นั่นแหละข้างทางแสดงว่าโซล่าขโมยมา
เจ้าของเจ้าของมันจำไม่ได้
มันเป็นรถโซล่าแล้วแล้วโซล่า
ไม่ไม่ตำรวจเห็นตำรวจเห็น
ตำรวจเห็นอ๋อ
ตำรวจเห็นโซล่าขึ้นรถตัวเองเลยจับเหรอ
ตำรวจเกมนี้มันป่วยใช่ผม
โซล่าแม่งขึ้นรถ
จะอะไรมากกับตำรวจ
ตัวเอง
จี ที เอ
โซล่าโอ้โหรถคันนั้นมันแบบวิ่งเลยอะ ไหนไหนไหนกดวี
เลือดอ้าวแล้วสองคนนี้ทำไมเบรกกัน
โซล่าโซล่าหันมามองเรานี่
อะอะไรนะ
อยู่ในรถปะเนี่ย
อยู่ในรถเนี่ย
ตามตามคุณหน้าไปตามคุณหน้าไป
มองคุณกิฟ
จำคนร้องเพลง
อ้าวขึ้นไปสองดาวเฉยอะไรเนี่ย
พี่ตีชวนไปคุยกับพอกเก็ตวีโอ
ก่อนจะไปคุยกับคอเคกันนะ
ไม่ไม่ไม่คุยอะ เขาแค่ไปคุยเล่นแหละผมเล่นเล่นเอามันก่อนดีกว่า
ย่า
สนุกสนานไหม
ไปเลยโซล่าเกฮาร์
มอง
ประเทศเขานี่สวยสวย
ถ้ามีระบบถ้ามี ระบบ slow motion แบบใน แบบในเล่นคนเดียวนะ ขับง่ายกว่านี้
ใจเย็นโซล่าใจเย็น
คุยกันในเกมดีกว่าง่ายดี เดี๋ยวประสาทเริ่มไม่ออกแล้วโอเคคุยกันคุยกันในเกมง่ายดีง่ายดี
เกฮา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 
เฮ้ยไอ้จิ๊บเอือ
ยายกิฟอะไรเราไม่ได้ขับอะไรเลยอีบ้า
จะบอกว่าช่วยยิงหน่อยก็ได้นะ
เรากระสุนหมด
ใคร ถามหน่อยถามหน่อยใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ใครปาน้ำมันน้ำมัน
โซละพาเราไปเข้าผับหน่อยดิ
เอือ เติม S เติม S โซฮอเก้าร้อย
เอสโซฮออะไรคือเอสอ๋อ อ่ะสวัสดีครับพี่นาค
สวัสดีครับ
อะไรระเบิดระเบิดวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
กำลังวิ่งอยู่ตำรวจตำรวจยิงปั๊มน้ำมันระเบิด ตำรวจตำรวจเลย
อุ้ยอุ้ย ไปดีกว่า
อุ้ยอ้าวคันนู้นเหรอไม่บอกเราด้วยเราด้วยเราด้วย
เดี๋ยว stop ก่อนนั่งไอ้คน
สี่
สี่สี่
สี่ใช่ไหมสี่ใช่ไหม อ้าวไม่รอด
ขึ้นมาแล้วเร็วดิ ชักช้าตัวแล้ว
ขึ้นได้
วอลแมนวอลแมน
ไม่ได้
เต็มแล้วเต็มแล้วคุณวอลแมนเต็มแล้ว
โอ้
แล้วแบบด้านหลังด้านหลังรถนี่มันมันมองกินเอาปืนจ่อเลย
ตัวละ
เก็บเบลเนี่ยถึงตำรวจเก็บ
ตัวละให้ให้ให้
มอง
ให้
มองมองในมือฉันหน่อย
ไม่กลัว
พี่นา พี่นาคพี่นาคเห็นผมชูนิ้วชูนิ้วอะไรอยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจอดทำไม นี่เราทำอะไรกันเนี่ย อ้าว
ว่าแต่ว่านั่งรถตำรวจเนี่ยมันมันจะหนีรอดเหรอฮะ
แว่น
ถ้าเป็นคน
ทำอะไรเนี่ย
ตายแล้วถ้าเป็นคนจริงๆนี่ตายแล้ว
ย่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนดังดังแล้ว
เอื้อเอื้อ โอ้ยยังแว้นยังแว้น
ห้องอะไรห้องอะไรนี่เรามองเว้ย
Rank up เหรอ
Level up ครับผม
Level up เหรอ
เอื้อ
ทำไมชนอะไรแหลกลานเนี่ย
หนีฮะหนีตาย
คนคน
เอ๊ะจะมันบ้านใครอะ
บ้านฉัน
เอาข้างหน้าเอาข้างหน้าบ้านโซล่านี่
ไปเลยบ้านโซละ
เอื้อจะได้ไปถึงไหมเนี่ย
ทำไมเราเห็นมันบลิงบลิงวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่มันโรงหนังนี่หว่านี่มันโรงถ่ายทำหนัง
นี่ไงไป
เอื้อ
หน้านี่
จอดจอดเข้าหลังเอื้อเอื้อนี่มันหลังบ้านเอื้อเอื้อโอ้โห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 มาไกลแล้วครับเลยมาไกลมาไกลแล้วครับเลยไกลแล้วครับ
เอื้ออุ้ย
รอดแล้วครับ
นี่รถรถหนังครับไอ้บ้านผม
รอดจริงเหรอ
ตำรวจเขา
เดี๋ยวไปส่งบ้านเดี๋ยวไปส่งบ้านครับ
เย้โปะโปะ
เนี่ย
ช่วยผมด้วยเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวขอออกดีกว่าเอื้อเอื้อ
มาออกด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
อุ้ยอุ้ยวอแมนวอแมนวอแมนโซละโซละ
อะไร
ที่ไหน
จะจะกลับไปบ้านก่อน
เดี๋ยวโซละมานี่มานี่ก่อน
มานี่ก่อนอะไรอะจะไม่รู้ทาง
หลังมาหลังมาโซละ
มองหันหลังไหนไม่มีใครตาม
เนี่ยมีเราดิลองตาม
ตามมาทำไม
ดูนี่ดูนี่โซละดูนี่มีอะไรดูมีอะไรดูจริงจริงจริง
อ่ะ
ดูนี่
เอาเอาเอา
เป็นไงโซละ
โซล่าอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรกันเนี่ย
กาดตังเดี๋ยว <coughs> ไอ้ก้อนชวนชวนเฮ้ยคุณจิ๊บรถดับเพลิง
พ่นน้ำปูตูตู
ออกออกออกฉันจะไปรอบ้านขับรถเล่นรอรอไปก่อนเดี๋ยวฉันจะไปบ้านโอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยจะตายก็เพราะเธอเนี่ย
อุ้ยเอา
ทำอะไร
ไหลไหลโดนน้ำไหลอ่ะอุ้ยอุ้ยเกงในสีแดง
มันเป็นจักรยานสีแดงป่ะ
ไหนอะโดนน้ำฉีด
เป็นไงล่ะแม่มัดไหม
ตายเฉย ตายเฉย
บ้านแล้วโว้ย
โซล่าขี้โกงอ่ะบ้านโซล่าอยู่ไหนอะ
ข้าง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 เลย
ขอบคุณที่ล้างรถที่ล้างรถให้ครับผม
ไหนนะ ไหนว่าบ้านโซล่า
มีได้
มียังหลายหลังอยู่ตรงเนี้ยหลังไหนอ่ะ
มันขึ้นเป็นแสงฟ้า
หลังนี้หลังนี้พี่กิฟหลังนี้พี่กิฟอยู่ไหนวะ
พี่กิฟตายแล้ว รอเกิดอยู่
เราเกิดอะไรเราอยู่เราอยู่กลางถนนเนี่ย
งั้นเราพอรู้แล้วพี่กิฟอยู่ไหน นั่นแหละ เห็นละ แต่ละคนอยู่สี่ทิศแต่ละคนอยู่สี่ทิศสี่มุมเลยตอนนี้
อยู่ไหนก่อน
คุณน่าขับรถ ยังยังเล่นเป็นพนักงานดับเพลิงอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ ผมเดินไปรับนะไม่ไม่มีรถ
พี่ขึ้นรถมากับกับตันแล้ว
กับตันวอลแมน
อู้ทีทีที
ไปรับคน
เป็นรถที่ลามกมากเลยชอบฉีดน้ำใส่หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวมุกอะไรมุกอะไรไม่กินเนี่ย
คิดไปไกลดิอย่าคิดไปไกล
ก่อนก่อน
โอ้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 ยิงข้ามผมไม่ได้นะ
ไรก่อนจะไฟเหรอจะไฟเหรอ
ยิงล้อยิงล้อรถเลยใช่ไหม
ทำไมพี่ตายแล้วพี่ไม่มีไม่มีปืนอีกเหรอเนี่ย
มีแต่ปืนพกฮะ
แล้วตำรวจไปเยอะไปไหนเนี่ย
ผมไปเข้าบ้านโซล่าดีกว่าจะได้ปลอดภัย เฮ้ยข้างหน้ามันบ้านผมนี่ว่ะไปบ้านเลยดี
ยังบ้านแกกับฉันติดกันเลยนะ
ใกล้กันนะค่อนข้างจะอยู่ใกล้กันนะ
เอ๊บ้านโซล่าอยู่ไหนวะ
แค่ในของในบ้านมีอะไรกินเพิ่มเลือดไหมเนี่ย
อ๋อนั่นใครอ่ะนั่นคุณนาคนี่ โอ้ โห ป่วนมากเลยโคตรป่วนเลย